กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง God p a l a n Intro วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวกล่องสุ่มนะครับ เป็นกล่องสุ่มรองเท้าของยี่ห้อkitoนั่นเอง กล่องนี้นะครับสั่งมาจาก Facebook นะครับครับ เป็นราคาเนี่ยคือประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งก็อีก ห้าสิบ บาทนะครับผม ก็ในหน้าที่เราเข้าไปซื้อเนี่ย จะมีนะครับ มีบอกว่าเป็นชนิดต่างๆก็คือมีน่ารัก มีเท่ มีอย่างอื่นมากมายแบบอะไรอย่างนี้ ก็ยังมีอันสุดท้ายเป็นอะไรก็ได้มาเหอะนะครับ ก็นั่นแหละครับผมก็สั่งอันนั้นแหละ แล้วก็ลองลงมาจากนั้นก็จะมีไซส์ให้เลือกนะครับ ก็ก็สั่งซื้อตามปกตินะครับ โอเค ไม่พูดคำทำเพลงเราก็จะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เราก็จะมาแกะกันเลย ถ้ารองเท้าพังใครจะว่าผมไหมเนี่ย ตรงนี้เราก็จะ speed คลิปไปนะครับ โอเค ดูจากทรงนะครับ ก็ยี่ห้อตามนี้ครับ kito แบรนด์เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับไซส์ที่สั่งมาเป็นไซส์สามสิบเก้านะครับ คือคู่นี้ผมซื้อให้พี่สาวผมนะครับ นะครับ เป็นสีขาวนะครับ เห็นไหม เป็นสีขาวนะครับ เราจะมาลองเปิดกันดูเลย ผมนี่ยังไม่เห็นนะ ผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูก่อน อ่า ข้างในก็จะมีห่อมาอย่างนี้นะครับ ก็จะลองเปิดดู เห็นพื้นรองเท้าละ เป็นรองเท้าแตะนะครับ เราลองลองดูกัน ว้าว เป็นสีขาวทองครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ย น่าเขาส่งมาผิดไซส์หรือเปล่า ก็ อี ยู สามสิบเก้า นะครับ แต่คู่ก็พอใช้ได้เลย เทียบกับกรรไกรก็ใช้ได้ใช้ได้ครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นข้างซ้ายนะครับ อ่ะ ข้างในก็นี่ครับ นี่ข้างนี้เป็นข้างขวานะครับ ครบครับของครบ อย่าลืมนะครับ กล่องนี้ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท รวมค่าขนส่งอีก ห้าสิบ บาทนะครับ นี่มีพวกนี้มาให้อ่ะลองดูกัน คู่นี้ สามร้อย บาทครับ คู่นี้ สามร้อย บาทครับ ถือว่า เฟล <laughs> ไม่เป็นไรครับ ข้างในไม่มีอะไรแล้วครับ มีแค่นี้ครับ หมดแล้ว มีแค่ผ้านี้ มีแค่ตัวรองเท้านะครับ ในตัวรองเท้าก็จะมีนะครับ มีแค่นี้ มีกระดาษห่อ มีแค่นี้เลย โอเค สำหรับคลิปนี้ คลิป fail fail ของเรา ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า see you.
Come on!